สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าทุกท่านนะครับ ล่าสุดสนั่นอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดน้อมักคันครับ ถ้ามักคันเนี่ยมาดมยาดมเด้อประมาณนี้พี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กก็โพสต์แบบนี้นะครับ บอกว่าสรุปยาดมฉันมันบ่ได้ชื่อคันแฮงเด้อ แต่มันชื่อฟินแฮง แต่คันแฮงอันนี้หนูไม่รู้เด้อจ้าว่าไผคัน แต่ยาดมหนูแก้ไขได้นะคะ อึกอึก ป๊าดพี่น้องเราก็โพสต์แบบนี้นะเราก็บอกว่ายาดมเราเนี่ยนะครับ ผู้ใดคันเนี่ยสามารถดมได้เด้อประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เราเปิดตัวยาดมครับ แล้วเราก็บอกว่าแบบซี่นะครับ เอฟ ซี นะครับถึกใจหลายพี่น้องนะครับ เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าว้ายนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าไผน้อนะครับ บางคนก็บอกว่ายายฉ่ำนะครับ อีกท่านหนึ่งก็ถึงขั้นอุทานนะครับ บอกว่าคุณพระสันพี่น้องนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเนี่ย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 นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็บอกว่าได้ดมแล้วค่ะบอสนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าว้าย ใครเป็นคนคันนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเอื้อยอยากดมจ้านะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่ารอรอเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าคัน คันได้เว้าปาดพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอยากได้นะครับ บางคนก็บอกว่าอยากดม ส่วนคนนี้ก็บอกว่าอุ๊ยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่ารอรอรอนะครับ บางคนก็บอกว่าแสดงว่าไผคันผู้นั่นดมเด้อปาพี่น้องบ่แม่นครับ เราเนี่ยเปิดตัวเปิดตัวยาดมเราครับพี่น้องนะครับ แล้วเราก็โพสต์มาแบบซี่นะครับ ผู้ใดดิ้นหรือว่าผู้ใด อ่าร้อนตัวก็อีกเรื่องหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับ เราก็โพสต์มาแบบซี่นะครับ โพสต์ขายยาดมเราโปรโมทยาดมเราครับพี่น้องนะครับ อ่าล่าสุดนะครับ เอฟ ซี ก็ถือใจหลายนะครับ บอกว่าอยากดมนะครับ แล้วก็บอกว่ารวยๆเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่าสุดยอดเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่าเยี่ยมมากนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่านี่แหละผู้ใหญ่บ้านเวอร์ชั่นนี้ถึงจะถูกต้อง ความเงียบมันสยบไม่ได้ก็ต้องเจอแบบนี้ น่ารักที่สุดปาดพี่น้องนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ย เลยสิได้ซื้อข่อยเนี่ยคันปาดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากเราโพสต์ไปนะครับ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์สนั่นเลยพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากกับพี่น้องเว้าหลายมันก็สิยาวครับ คลิปนี้ก็สิลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ